ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 6 โมงเย็นกับ 25 นาทีนะครับ ก็มาถึงในเรื่องของการอัปเดตราคาล่าสุดนะครับ รวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดว่าเขาอยู่ฝั่งไหนมากกว่านะครับ มันอาจใช้เป็น มุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ที่ใช้ประกอบก่อนเพื่อนๆจะตัดสินใจกดลงทุนใดๆนะครับ ก็วันนี้มีอยู่ 3 รายการหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยูโรปาลีก คอนเฟอเรนซ์ลีก แล้วก็เซกุนดาสเปน2นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ในยูโรปาลีกเนี่ยเยอะมากครับ <laughs> ดูนะนี่ผมทำมาเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆไล่กันไปนะครับ ในยูโรปาเนี่ยนะครับ คู่แรกเฟเรนวารอสนะครับ เจอกับนีส ตอนนี้ราคาเหม่อๆนะครับ แต่ว่ากระแสเนี่ยมันไปอยู่ทางทีมเยือนนีสนะครับ 65% แล้วก็อยู่เฟเรนวารอสเจ้าบ้าน 35 นะครับ อาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับ จะบุกไปต่อ FK คาราบักเนี่ยปอปานะครับ ต่อน้อยนะ แล้วก็กระแสแรงมากครับ เป็นกระแสที่อาแจกเนี่ยไปแตะที่ 80% นะครับ แล้วก็คาราบัก 20 น้อยแปลกๆนะ กระแสแรงนะ <laughs> นะ แล้วก็อินซีแดงดำไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ตของเยอรมันนะครับ วันนี้ได้เล่นในบ้านเนี่ย รับการมาเยือนของลิกาสฟุตบอลสโกล่านะครับ ก็ราคาเขายกให้เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตเป็นต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง แล้วก็ต้องถือว่ากระแสค่อนข้างแรงนะ ถึงแม้ราคาจะแพงเนี่ย อยู่แฟรงก์เฟิร์ตถึง 74 นะครับ แล้วก็อยู่ลิกาสเนี่ย 26 นะครับ เรียวโซซิดัดจากสเปนนะครับ จะบุกไปต่อ มัคคาบีเทวาวีฟนะครับ ครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โซซิดัดก็แรงครับ 75% แล้วก็อยู่มัคคาบีเทวาวีฟ 25% นะครับ มิดทิแลนด์จากเดนมาร์กนะครับ วันนี้ได้เฝ้าลังรับการมาเยือนของเซนต์กินลุสนะครับนะ จากโปรตุเกสใช่ไหม มิดทิแลนด์เป็นต่อที่หน้าปอปานะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่มิดทิแลนด์ 64 อยู่เซนต์กินลุส 36 นะครับ PAOK ซาโลนิก้านะครับ เล่นในบ้านนะครับ เป็นต่อวิกตอเรียเพาเซนครึ่งลูกวัดใจนะครับ กระแสไปเหลื่อมอยู่ที่ทีมเยือนวิกตอเรียเพาเซน 54 นะครับ อยู่ PAOK เจ้าบ้าน 46 โรม่ากับดินาโมเคียฟคู่นี้วิเคราะห์วิจารณ์ลงหน้าช่องไปนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นแล้วท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังก็ ถ้าสนใจไปได้นะครับ ผมโพสต์ไว้ให้แล้วนะครับ คู่นี้ราคาตอนนี้นะครับ โรม่ายังคงเป็นต่อดินาโมเคียฟที่ 1 ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่โรม่า 68 อยู่ดินาโมเคียฟ 32 นะครับ อันเดอร์เลชจากเบลเยียมครับเล่นในบ้านนะครับ รับการมาเยือนของลูโดโกเรตเลดการ์ดนะครับอันเดอร์เลชเป็นต่อครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อันเดอร์เลชตอนนี้ 64ลูโดโกเรต36นะครับ แอตเลติกบินเบาครับเล่นในบ้านเป็นต่อสลาเวียปาร์คครึ่งลูกโอ้โหแล้วเปอร์เซ็นต์เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่พุ่งขึ้นไปแตะที่ 81% แล้วก็อยู่ทีมเยือนสลาเวียปาร์คเพียง 19% นะครับ คู่นี้น่าสนใจเพราะว่า มันสูงมากอะนะ ทีนี้ไปคู่ที่หลายท่านหลายฝ่ายหลายอาจารย์จับตามองนะครับ <coughs> ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนเฟเนบาเช่ของตุรกีนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ย มีอดีตนะครับอดีตผู้จัดการแมนยูคุมอยู่นั่นก็คืออาจารย์ผมเองครับโจเซ่มูรินโญ่นะครับวันนี้เขาให้แมนยูบุกไปต่อหน้าปอนะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์แมนยูตอนนี้62เฟเนบาเช่38ก็เชื่อได้เลยว่าทุกกระแส นะ ทุกการมองเนี่ยยังไงเขาก็มองว่าวันนี้ แมนยูไม่น่าอยู่ <laughs> จริงไหม แมนยูไม่น่าอยู่เพราะว่ามีชายที่ชื่อโจเซ่มูรินโญ่เนี่ย คุมทัพเจ้าบ้านเฟเนบาเช่อยู่นะ แล้วแมนยูด้วยฟอร์มแบบนี้ไปต่อเขาแบบนี้นะครับ ก็ดูว่า <coughs> คู่นี้จะเป็นมวยล้มต้มคนดูไหมคือ ยังไง ผมมองว่ายากนะแมนยู <laughs> ไม่ใช่งานง่ายแน่ครับโอกาสมีแหละแต่ว่ามันยากอะนะครับ กาลาสโกเรนเจอร์จากสกอตนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อสเตอัวบูคาเลสนะครับ1ลูกเลยนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่เรนเจอร์55อยู่สเตอัวเนี่ย45นะครับ โอลิมปิกลียงครับวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อ เบเซกตัสจากตุรกีเนี่ยลูกควบลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ลียงเนี่ย66อยู่เบซิกตัสเนี่ย34นะครับ เมาโมเจอกับโอลิมปิกอสนะครับราคาเหม่อเหม่อนะครับเปอร์เซ็นต์มันเหลื่อมอยู่ที่โอลิมปิกอสทีมเยือน53นะครับอยู่เมาโมเจ้าบ้าน47 FC โปโตจากโปรตุเกสนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านรับการมาเยือนของฮอฟเฟนไฮม์จากเยอรมันเนาะ ปอโต้เนี่ยเป็นต่อสูงเลยครับลูกควบลูกครึ่ง เปอร์เซ็นต์ปอโต้66ฮอฟเฟนไฮม์34นะครับ ไก่เดยทองทอนแนมฮอสเปอร์ครับวันนี้ได้เล่นในไวท์ฮาร์ทเลนสเตเดียมนะครับรับการมาเยือนของเอซอักมาจากฮอลแลนด์สเปอร์ต่อถึงลูกครึ่งเต็มๆเลยนะครับ แล้วก็กระแสก็ค่อนข้างแรงด้วยนะครับอยู่สเปอร์เนี่ย77อยู่อักมา23นะครับทเวนเต้นะครับวันนี้เล่นในบ้านรับการมาเยือนของอินซีฟ้าขาวแห่งกรุงโรมลาซิโอจากอิตาลีนะครับทเวนเต้กล้าต่อปอครับว่ากระแสเนี่ยไปลาซิโอ70นะครับแล้วก็อยู่ที่ทเวนเต้30นะครับ ทีนี้ถ้ามองกันใน ศึกยูโรป้าเนี่ย ไอตัวสุดท้ายคือบอลรองเนี่ยเป็นบอลรองที่แรงก็คือรองลาซิโอปอเนี่ยเป็นบอลรองที่แรงนะครับ แล้วก็ ไอตัวที่แรงๆอีกที่ไปแตะ 80 ก็จะเป็นแอตเลติกบินเบานะครับ ที่วันนี้เฝ้าบ้าน เป็นต่อสลาเวียปาร์คครึ่งลูกเนี่ยนะครับนี่บอลต่อนะ แล้วก็จะมีที่แตะ 80 อีก ไอเนี่ยก็แรงนะโซเซดัดเนี่ยผมก็มองว่าแรงครับ 75% เนี่ยต่อครึ่งควบเนี่ยนะครับ อีกตัวก็คืออาแจกแต่อาแจกเนี่ยข้อติงนิดนึงคือราคามันดูน้อยแล้วกระแสมันแรงจนน่ากลัวนะ คู่เนี้ยถ้าเป็นผมข้ามนะแต่ถ้าไม่ข้ามเนี่ยก็ต้องเสี่ยงอยู่คาราบักแหละ <laughs> นะ ประมาณนี้นะสำหรับยูโรป้านะ ทีนี้ไปที่คอนเฟอเรนซ์นะครับคอนเฟอเรนซ์ คู่แรกนะครับเคอร์เคิลบูธจะบุกไปต่อไวกิงเกอร์เรียวิกนะครับครึ่งควบลูก เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่เคอร์เคิลบูธเนี่ย78อยู่ไวกิงเกอร์เรียวิก22ไอไวกิงเกอร์รู้สึกจะอยู่โซนท้ายของตารางลีก คอนเฟอเรนซ์นะ อาโปเอลนิโคเซียวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อโบเล็กบัญจาที่1ลูกเลยครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่อาโปเอลเนี่ย75อยู่บัญจา25นะครับ วิกตอเรียกิมาไลส์เนี่ยจะบุกไปต่อเยอร์กาเด้นปอปานะครับ เขาก็ลองเยอร์กาเด้นสิครับเหลื่อมนิดนึงนะครับอยู่เยอร์กาเด้น54อยู่วิกตอเรียกิมาไลส์46นะครับ ฮาร์ดเจอกับโอโมเนียนิโคเซียนะครับราคาเหม่อตอนนี้ กระแสอยู่ที่เจ้าบ้านฮาร์ด61นะครับอยู่โอโมเนียนิโคเซีย39นะครับ จากเกียโรเนียเนี่ยราคาตกแล้วนะครับ ปัจจุบันณตอนนี้ จากเกียโรเนียต่อเพียงลูกครึ่งนะครับเจอกับเปโตรคุปเมื่อเช้า2ลูกนะถ้าใครดูในคลิปตอนเช้าเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ย จากเกียโรเนียเนี่ยต่อ2ลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่จากเกียโรเนียเจ้าบ้าน65อยู่เปโตรคุป35นะครับ KAA เกนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโมครึ่งลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เกน54อยู่โม46นะครับ ชามล็อกโลเวอร์นะครับบุกไปต่อลาน FC ปอปานะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ชามล็อก57อยู่ลาน43สิงโตน้ำเงินคามเชลซีนะครับวันนี้จะบุกไปต่อพานาติไนกอสที่1ลูกเลยนะครับ แล้วก็เปอร์เซ็นต์เนี่ยสูงมากแตะถึง 84% ครับเชลซี แล้วก็พานาติไนกอสมีเพียง 16% โอ้โห แรงมาก อิสตันบูลบาเซกเซเฮียนะครับจะบุกไปต่อ พูลิคัมเซเซ่นะครับเชเซ่เนี่ย เขายกให้บาซักเซเฮียต่อปอปานะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่บาซักเซเฮีย58อยู่เซเซ่เนี่ย42นะครับ ลาปิดเวียนนาวันนี้เล่นในบ้านเป็นต่อโนอาเนี่ยลูกครึ่งนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ลาปิดเวียนนา70อยู่โนอา30นะครับ ฟิออเรนติน่าจากอิตาลีนะครับบุกไปต่อเซนกันเลนของสกอตครึ่งควบลูกครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แรงสุดครับฟิออเนี่ย85เซนกันเล่นเจ้าบ้านเนี่ย15นะครับ ปาโพสนะครับเล่นในบ้านเจอกับไฮเดนฮิมราคาเหม่อๆนะครับแต่ว่ากระแสเนี่ย แรงอยู่ที่ทีมเยือนไฮเดนฮิม63อยู่ที่ปาโพสเนี่ย37นะครับ ลีเกียวอร์ซอครับบุกไปต่อบัคค่าโทโพล่าครึ่งลูกวัดใจนะครับเปอร์เซ็นต์อยู่ลีเกียวอร์ซอ65อยู่บัคค่าโทโพล่า35นะครับ HJK เฮลซิงกิเจอกับดินาโมมินนะครับราคาเหม่อๆ แล้วก็เขาอยู่ทีมเยือนกันตอนนี้นะครับ อยู่ดินาโมมินเนี่ย52อยู่เฮลซิงกิ48ลูกาโน่นะครับ <coughs> จะบุกไปต่อมาลาดาโบเลสลาฟนะครับปอปา ก็ลูกาโน่54มาลาด้าเนี่ย46นะครับ โอลิมปิกลุบยาน่าครับเจอกับ LASK ลินราคาเหม่อๆนะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้อยู่ลิน66อยู่ลุบยาน่า34นะครับ เรียวเบติสนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านเป็นต่อ FC โคเปนเฮเกนจากเดนมาร์กเนี่ยครึ่งควบลูกนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่เรียวเบติส59อยู่โคเปนเฮเกน41นะครับ เดอะนิวเซนเจอกับโลโคโมทีฟแอสตาน่าราคาเหม่อๆนะครับ กระแสไปอยู่ที่ทีมเยือนแอสตาน่า62อยู่ที่เดอะนิวเซน38นะครับ เพราะงั้นในคอนเฟอเรนซ์เนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับ ที่เป็นบอลต่อแรงๆเนี่ยก็จะมีฟิออเรนติน่าจากอิตาลีครับ ต่อเซนต์กาเลนครึ่งควบลูกนะครับ แล้วก็จะมีสิงโตน้ำเงินคามเชลซีครับบุกไปต่อพานาติไนกอส1ลูกอันนี้ 84% นะครับ <coughs> ดูแล้ววันนี้ เพื่อนๆลอง list ไอตัว 80% ดูสิแล้วก็ลองดูราคาว่า มันจะมาหรือมันจะไม่มาเท่าที่เราเห็นไปเนี่ยเมื่อกี้มีอะไรนะ ฟิออกับเชลซีใช่ไหม ในคอนเฟอเรนซ์ใช่ไหม ส่วนในยูโรป้าเนี่ยก็ ไอ 80% เนี่ยมีแอตเลติกบินเบานะครับ ต่อสลาเวียปาร์คครึ่งลูกแล้วก็ อาแจกอัมสเตอร์ดัมไปต่อคาราบักปอปานะครับทั้งหมดที่แตะ 80% ตอนนี้มี 4 คู่นะครับ 4 คู่แบ่งเป็นยูโรป้า2แล้วก็คอนเฟอเรนซ์2นะครับเนี่ยดู 4 ตัวนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ <coughs> ทีนี้ไปปิดท้ายที่ เซกุนด้า2สเปนวันนี้ก็มีหลายคู่ครับมี 5 คู่นะครับ อัลเมเรียเล่นในบ้านเป็นต่ออัลบาเซเต้ครึ่งควบลูกครับเปอร์เซ็นต์อยู่อัลเมเรีย66อัลบาเซเต้34ลาเวนเต้ เลบันเต้นะครับถ้าอ่านตรงๆเนี่ยมันจะเป็นลาบันเต้ <laughs> เลบันเต้นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อ เดปอร์ติโวลาคอรุนญานะครับปอปาเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาลองอยู่ที่ลาคอรุนญา52อยู่เลบันเต้เนี่ย48นะครับ เบอร์กอสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลาซิ่งเดฟเฟอรอลนะครับครึ่งลูก เปอร์เซ็นต์อยู่เจ้าบ้านเบอร์กอส64อยู่เดฟเฟอรอล36สปอร์ติ้งกีคอนนะครับวันนี้เล่นในบ้านรับการมาเยือนของอูเอสกานะครับ กีคอนเป็นต่อครึ่งควบลูกแล้วก็เปอร์เซ็นต์อยู่กีคอน57อยู่อูเอสกา43เตเนริเฟ่ครับเล่นในบ้านเป็นต่อมาลาก้าปอปานะครับกระแสไปลองที่มาลาก้าทีมเยือน58อยู่เตเนริเฟ่42นะครับ นี่ก็คือ อัปเดตราคาล่าสุดรวมถึงเปอร์เซ็นต์นักลงทุนล่าสุดนะครับก็เอาไว้ให้เพื่อนๆไว้ดูไว้ ฟังหูไว้หูก็ได้นะครับเอาไว้ดูประกอบว่าเฮ้ย เวลาเพื่อนๆวิเคราะห์แล้วมีตัวนี้เข้าไปดูไปช่วยเนี่ย มันมีประโยชน์ไหมแล้วมันช่วยมุมมองขัดเกลาให้มันดูดีขึ้นหรือเปล่า ผมก็พยายามหาข้อมูลมาให้อะเนาะ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับคอมเมนต์มาคุยกันนะครับอยากได้ข้อมูลอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้เลยนะครับก็เดี๋ยวถ้า ผมพยายามไปหามาค้นหามาก็จะทำเป็น คอนเทนต์เพิ่มขึ้นมาให้เพื่อนๆนะสำหรับข้อมูลที่เพื่อนๆอยากได้ลองช่วยกันนะช่วยกันคอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนกันนะครับสนับสนุนช่องสนับสนุนผมนะครับ ถ้าไม่เดือดร้อนนะครับอยากสนับสนุนด้านปัจจัยในการสมัครสมาชิกก็แอดไลน์มาสมัครกันได้นะครับที่ Line ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับสะกดด้วย T นะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับก็แอดไลน์มาได้ท่านไหนไม่สะดวกพิมพ์ไม่สะดวกค้นหาเนี่ย ก็สามารถไปที่หน้าช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้านะครับไปที่แท็บชุมชนนะครับ ตามโพสต์ต่างๆเนี่ยผมก็จะพยายามแปะ QR code Line ไว้ให้เพื่อนๆก็สามารถไปสแกนตรงนั้นก็ได้นะครับ ประมาณนี้ยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ